PLAYMAKER วันนี้ขอเสนอ ย้อนรอยนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ถือเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกสมัยแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้หลังพวกเขาคว้าคะแนนไป แปดสิบเอ็ด คะแนน นั่นทำให้ในคลิปนี้ เราจะพาไปย้อนชมขุนพลนักเตะเลสเตอร์ซิตี้ชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ว่าปัจจุบันพวกเขาอยู่ไหนกันบ้าง เริ่มต้นที่ตำแหน่งผู้รักษาประตู คนแรกก็คือแคสเปอร์ชไมเคิลนายด่านชาวเดนมาร์ก ซึ่งปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี ยังคงค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ และยังเป็นกัปตันทีมอยู่ในปัจจุบัน มาร์คชวาเซอร์ อดีตนายประตูชาวออสเตรเลีย ปัจจุบันในวัย สี่สิบเก้า ปี ไม่ได้ผันตัวเองมาทำงานเกี่ยวกับฟุตบอล หลังแขวนสตั๊ดกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันสิบหก เบนฮาเมอร์ นายด่านชาวอังกฤษ เป็นผู้รักษาประตูสำรองอีกหนึ่งคน ปัจจุบันในวัย สามสิบสี่ ปี ค้าแข้งอยู่กับสวอนซีมาที่นักเตะในตำแหน่งกองหลังของทัพจิ้งจอกสยาม เริ่มต้นด้วยเวสมอร์แกน กัปตันทีมของเลสเตอร์ซิตี้ในชุดนั้น ปัจจุบันในวัย สามสิบแปด ปี เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดกับเลสเตอร์ซิตี้เมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด ลิชชี่เดลาด แนวรับชาวเบลเยียม ปัจจุบันในวัย สามสิบสาม ปี ค้าแข่งอยู่กับรอยัลอันเวิร์ปทีมในลีกเบลเยียม โรเบิร์ตฮูด กองหลังชาวเยอรมัน ปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี เพิ่งแขวนสตั๊ดกับเลสเตอร์ซิตี้ไปเมื่อปี สองพันสิบแปดดานิเอล อามาตี กองหลังชาวกานา ปัจจุบันในวัย ยี่สิบเจ็ด ปี ยังคงค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ แดนนี่ ซิมสัน ปราการหลังชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี เป็นนักเตะไร้สังกัด มาซิน วาซิเลฟสกี้ แนวรับชาวโปแลนด์ ปัจจุบันในวัย สี่สิบเอ็ด ปี เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ คริสเตียนฟุก ปัจจุบันในวัย สามสิบหก ปี ค้าแข้งอยู่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ กับสโมสรชาร์ลอต โยฮัน เบอร์นาลูอาน กองหลังชาวตูนิเซียปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี ค้าแข้งอยู่กับอาริส เทสซาโลนิกี ทีมในลีกกรีซ เบนชิเวล แบ็กซ้ายชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย ยี่สิบห้า ปี ค้าแข้งอยู่กับเชลซี มาที่นักเตะในตำแหน่งแดนกลางของทีม เริ่มต้นด้วยแดนนี่ ดิงวอเตอร์ มิดฟิลด์ชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบสอง ปี เป็นนักเตะของเชลซี แต่ย้ายไปค้าแข้งกับเรดดิ้งในฤดูกาลนี้ ด้วยสัญญายืมตัว เอ็นโกโล กองเต้ กองกลางตัวรับทีมชาติฝรั่งเศส ปัจจุบันในวัย สามสิบเอ็ด ปี ค้าแข้งอยู่กับเชลซีดีนแฮมมอน กองกลางชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบเก้า ปี เพิ่งประกาศ retire ไปเมื่อปี สองพันยี่สิบ แมตตี้ เจมส์ กองกลางชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบ ปี ค้าแข้งอยู่กับบริสตอลซิตี้ แอนดี้ คิง อดีตแนวรุกทีมชาติเวลส์ ปัจจุบันในวัย สามสิบสาม ปี ค้าแข้งอยู่กับบริสตอลซิตี้ มาร์ค อัลไบตัน ปีกชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบสอง ปี ยังคงค้าแข้งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้เจฟฟี่ชุบ ดาวเตะชาวกาน่า ปัจจุบันในวัย ยี่สิบเก้า ปี ค้าแข่งอยู่กับคริสตัลพาเลซ เดมาไลเก แนวรุกชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย ยี่สิบห้า ปี ค้าแข่งอยู่กับเอเวอร์ตัน นาธานไดเออร์ ปีกชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบสี่ ปี เพิ่งประกาศแขวนสตั๊ดไปเมื่อปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด โกคานอิลเลอร์ กองกลางทีมชาติสวิตเซอร์แลนด์ ปัจจุบันในวัย สามสิบเจ็ด ปี ค้าแข่งอยู่กับอาดานาเดมีสปอร์ ทีมในลีกตุรกี ลิยาดมาเลส ปีกทีมชาติแอลจีเรีย ปัจจุบันในวัย สามสิบเอ็ด ปี ค้าแข่งอยู่กับแมนเชสเตอร์ซิตี้มาที่ตำแหน่งกองหน้าของทีม เริ่มต้นด้วยเจมี่วาร์ดี้ หัวหอกชาวอังกฤษ ปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี ยังคงค้าแข่งอยู่กับเลสเตอร์ซิตี้ อันเดกามาลิช กองหน้าชาวโครเอเชีย ปัจจุบันในวัย สามสิบ ปี ค้าแข่งอยู่กับฮอฟเฟนไฮม์ ชินจิโอกาซากิ กองหน้าทีมชาติญี่ปุ่น ปัจจุบันในวัย สามสิบหก ปี ค้าแข่งอยู่กับสโมสรคาทาเกนา ทีมในสเปน โจโดดู กองหน้าชาวกานา ปัจจุบันในวัย ยี่สิบหก ปี ค้าแข่งอยู่กับดอนคาสเตอร์โรเวอร์ เลโอนาร์โด อูยัว กองหน้าชาวเจนไต ปัจจุบันในวัย สามสิบห้า ปี เป็นนักเตะไร้สังกัด ส่วนผู้จัดการทีมที่สร้างประวัติศาสตร์ให้กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ ก็คือคลาวดิโอ รานิเอลี กุนซือมากประสบการณ์ชาวอิตาลี ปัจจุบันในวัย เจ็ดสิบ ปี ไม่ได้คุมสโมสรฟุตบอลใดๆ โดยทีมล่าสุดที่คุมทัพ คือการคุมทีมวัตฟอร์ด ฝากอีกหนึ่งช่องทางการติดตามของเราได้ที่เพจ Facebook PLAYMAKER และถ้าชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากทางช่อง PLAYMAKER นะครับ